สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันสว่างชัยสิงหา
ดิฉันวันเพ็ญ ชัยสุวรรณ
ผมนายอิทธิพลกาล้อม
พวกเราจะมาสาธิตวิธีการทำ อี เอ็ม Ball ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ดินก้นบ่อ สิบ กิโลกรัม โบกาชิ หก กิโลกรัม ลำละเอียด สิบ กิโลกรัม แกลบดิบ สี่ กิโลกรัม กากน้ำตาล หนึ่ง ลิตร หัวเชื้อ อี เอ็ม สองร้อย มิลลิลิตร น้ำสะอาด สิบ ลิตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ
ครับ หลังจากรอส่วนผสมเรามาละลายกากน้ำตาลกับน้ำ สิบ ลิตร หลังจากนั้นผสมหัวเชื้อ อี เอ็ม โดย อี เอ็ม เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะในโบกาชิที่เราทำไว้นั้นมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว นำน้ำที่เราละลายกากน้ำตาลและหัวเชื้อ อี เอ็ม มาลดส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ โดยทยอยลดส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมสามารถปั้นเป็นก้อนได้
เมื่อได้ที่แล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนลูกบอลขนาดเท่าลูกเปตอง
เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วให้เก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทดี ทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ หรือจนกว่าเชื้อจุลินทรีย์เดินเต็มก้อนค่อยนำไปใช้ โดยการใช้เรานำไปโยนตามสระ โดย อี เอ็ม Ball ที่เราทำสามารถปรับสภาพน้ำที่เน่าเสีย หรือขุ่นให้ดีและใสขึ้นได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณครับ